อ่าสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับอันนี้ผมมาเปลี่ยน แบต ออปโป้ เอฟ เก้า นะครับ พอดีผมสั่งมาจากออนไลน์นะครับ แบตไม่เก็บไฟเลยนะครับ อันนี้ สั่งมาออนไลน์สองรอบนะครับ ไปเอาที่ แถวพหลรัตน์นะครับคลองถม อืมแถวนั้นนะครับ มาอีกก้อนหนึ่งก็ไม่ได้เรื่องนะ อันนี้จะมาเอาแถว ใกล้ๆบ้านนะครับ ผมตามตลาดใกล้ๆบ้าน มีรับประกันให้หกเดือนนะครับ แต่อันนี้เขาก็มีรับประกันนะครับ แต่ว่าเขาอยู่ไกลเนาะ ผมก็เลยไม่อยากจะ เดินทางไปเพราะว่ามันไกลเนาะอืม นี่นะฮะผมก็เลยได้มาใหม่ เดี๋ยวผมจะเอาตัวเก่าออกนะครับ ผมทิ้งไปสองอันแล้วนะ ทิ้งไปสองอันละ แล้วก็จะได้มาตัวนี้ อีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะมาดูว่ามันจะเก็บไฟไว้นานไหม เพราะเพิ่งเปลี่ยนใช้ได้ไม่ ไม่ถึงปีนะครับตัวนี้ ไม่เก็บไฟอีกแล้ว ผมก็เลยจะมาขอ เปลี่ยนอีกรอบหนึ่งดู ดูที่ว่ามันจะอยู่ได้นานไหม อย่างน้อยใช้ได้สักปีหนึ่งก็คุ้มแล้ว ซื้อมาก็ไม่แพงครับตัวนี้ตัวนี้นะ ตัวนี้ อันนี้สามร้อยถ้าซื้อตามตลาด อันนี้ได้มาจากแถวคลองถมก็ สองร้อยกว่าบาทครับ ในออนไลน์ก็สองร้อยกว่าบาท ก็เลยมาเอาแถวบ้านดูสามร้อยบาทดูจะทนกว่ากันนะ จะใช้ได้นานกว่ากันไหม เดี๋ยวลองเทสดูก่อน อันนี้ผมแกะเตรียมไว้หมดแล้วนะ พอดีทำงานอยู่เมื่อเช้า
มึงจะเตือนพวกเกย์
แกะเนี่ย
ที่มาร้านเหล้าที่ญี่ปุ่น แล้วไปกินเหล้านะมึงผู้ชายชม
กาวโคตรแน่นเลย
ชายชมว่าน่ารักมึงอย่าดีใจจ้ามึงอย่าดีใจ คำว่าเขาชมว่าน่ารักมันผู้ชายชมผู้ชายว่าน่ารัก ล่าสุดเขาสอนกูจ้า เขาสอนคำภาษาญี่ปุ่นกูว่าถ้าเจอใครน่ารักสามารถพูดได้ไม่ว่าจะผู้ชาย
เนี่ย ตกใจหมด
คือแบบเข้าใจไหมครับว่าเนี่ยสามารถพูดได้แบบเหมือนเขาทำเป็นเรื่องปกติ
ไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่หรอกครับผมก็
ในการที่จะชมคนว่าน่ารัก
ไว้ทำเองใช้เองครับ
เขาชมกูแบบฟินมากแบบมีหวังขึ้นเลยว่าแบบเขาต้องชอบกูแน่เลย เขาต้องแบบ ซี เอฟ กูใช่ไหมมึงว่าจ้า เขาแบบ อยู่กับผู้หญิงนะจ๊ะเต้นอ้อแออ้อแอ ควงแขนกับผู้หญิงมึง มึงจะเตือน
นี่ฮะ เพิ่งเปลี่ยนเมื่อ เดือนสองเดือนที่แล้วเองนะ เน่าเลยนะ เดี๋ยวมาลองตัวใหม่ดู ทำไมน้ำเยอะจัง อันนี้เขารับประกันหกเดือนเนาะ อันนี้อยู่ใกล้บ้านครับเดี๋ยวต้องเดี๋ยวไปเคลมก็ไปเคลมง่ายหน่อยไง ผมอยู่ใกล้บ้านไม่เป็นไร ยกเว้นสายแพรขาด ตัวเดียวกันเป๊ะเลย น่าจะคนละเกรดนะครับคนละยี่ห้อ น่าจะดีกว่าตัวเก่า ตัวเก่าไม่มีแผ่นเหล็กอืมใช่ นี่น่าจะดีกว่ายี่ห้อนี้จะดีกว่า ไม่มีแผ่นเหล็ก น่าจะแท้นะเนี่ย ได้มา อันนี้อีกรุ่นหนึ่งนะ เอออันนี้ก็น่าจะแท้ พอเปลี่ยนจากร้านแกเนี่ยเพิ่งได้มาเนี่ยอันนี้ จากร้านเดียวกันที่ได้มานะ แต่อันนี้ดีอยู่แต่ผมว่าจะเอามาสับใส่กันดูว่ามันได้ไหม คนละรุ่นอันนี้สองพันยี่สิบอันนี้ เอฟ เก้า เนาะ เรียบร้อย โอ้โหอะไร กบอะไรมาลองแถวนี้ เดี๋ยวนะเปิดดู อ้าวติดครับพี่น้อง ติดนะครับผม เจ๋วปะล่ะ โคตรเท่เลยติดด้วยนะครับตอนนี้ ก็น่าจะได้นะครับ เพราะว่าดูจาก คุณภาพสินค้าแล้วมันน่าจะมีระดับนิดนึง นี่เห็นไหมครับ จุดนี้นะจุดนี้มันจะเป็นแผ่นเหล็กนะฮะแผ่นเหล็กเลย ไอของที่ได้มาจากของถม ของถมแถวพาหุรัตน์นะมันไม่มีแผ่นเหล็กมาให้ นี่น่าจะของโล แล้วก็ออนไลน์ครับในออนไลน์นะ เราก็ไม่ได้เห็นเนาะเราสั่งมาก็นึกว่ามันจะดีแต่มันก็ไม่ดีนะ ผมบอกไว้ให้ ถ้าใครจะซื้อก็เลือกซื้อตามร้านดีกว่าครับ มันจะได้สบายใจด้วยแล้วก็มีรับประกันทางร้านที่เรารู้จักด้วยโอเคไหมครับ เนี่ยเอาคลิปดีๆสาระสาระมาฝากนะพี่น้อง โอเคนะ เดี๋ยว แบตก็ขึ้นเจ็ดสิบหกนะฮะ โอเคแบตยังดี เพราะเครื่องตัวนี้ผมจะเปิดออนไลน์ไว้บ่อยบ่อยไว้นานนะ ต้องเข้าใจด้วย โอเค ทำการล้างประกอบก่อนนะ มา ตอนนี้ผมลอกคราบกาวออกไปหมดแล้วนะ ทีนี้ผมก็จะมาใส่กรอบนะฮะเนี่ยกรอบ กรอบฝาหลัง ใส่ไปเลย เอาของมันปุ๊บ เปิดเนี่ยเปิดปุ๊บ อ้าวชิบหายแล้ว ไม่ติดเนาะ แบตหมดปะเนี่ย รอดูนะ อ๋อผมปิดไว้ลืมไป ปิดไว้ เนี่ยเครื่องเดิมมันจะประมาณนี้ ออกมา โอเค เสียงใช้ได้เปิดเสียงใช้ได้ ปกติหมดครับ เปิดปิดโอเค โอเค ได้ละ ทีนี้เราก็จะมาขันน็อตนะ ถึงน็อตอยู่ตรงนี้ เยอะแยะไปหมดเลย น็อตจะเยอะมากครับ เราเสร็จแล้วค่อยติดกาวนะครับ หลายตัวมากเลย ตอนนี้ผมจะใส่รางนะ เพราะว่ากาวมันยังไม่ติดอยู่เลย ครับสามพอดี
หรือไม่ ตามหลักฟิสิกส์เมื่อลองเสิร์ชหาใน Google เกี่ยวกับระยะทางระ
นี่นะครับเป็นอันว่าเสร็จ เดี๋ยวรอติดกาวนะตอนนี้ นั่นแหละครับ เดี๋ยวฝาหลังมาก็จะอยู่ตรงนี้นะนี่แล้วก็ติดกาวเลยเห็นไหมเนี่ย ก็จะเป็นสภาพเดิมของมันนะครับ ประมาณนี้โอเคนะ โอเคนะ เอฟ ซี ครับ